ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้พันพรรณได้มีรถใช้ในกิจการของพันพรรณในการรักษาเมล็ดพันธุ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
นะครับ
We be leaving.
ข้างหน้า
โอ้ย
เต็มแล้ว
เกาะเกาะเลยพี่เกาะเลยพี่
อ่ะบ๊ายบาย
โอเค
พอแล้ว
ขอบคุณครับ